สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาขยี้เขย่าอ้าวทีมงานไม่ยกป้ายมาไปไม่ถูกเลย
ขยี้เขย่าเกาทุกที่ทันทุกกระแส
แชร์ไม่มีมั่ว
ใช่
เออแชร์ได้ทุกข่าวไม่มีมั่วอ่า
นี่
เพราะเราจะเล่าไปทั่ว
<laughs> มั่วบ้างอะไรบ้าง
ๆไม่ไม่มั่ว
อ๋อไม่มั่วนะ
ไม่มั่วเราต้องเช็คข่าวที่แน่นอนแล้วถึงจะเอามาเล่า
ใช่ เอาหยุดยาวกันเสาร์อาทิตย์จันทร์วันแม่แห่งชาติไปไหนกันมาบ้าง
ครับ ฮะ คุณไปไหนอ่ะ
มิวก็อยู่กับแม่บอกรักคุณแม่ค่ะไปหาคุณแม่มอบพวงมาลัย
อืม เออเหมือนกัน
เขาบอกดอกมะลิแพงมาก
มาก
แล้วหาพวงมาลัยดอกมะลิให้คุณแม่ยากมากด้วย
แล้วบางโทษนะบางพวงอ่ะ
ค่ะ
เหี่ยวใช่
ใช่
แล้วเราก็แบบเราก็ต้องซื้ออ่ะ
ค่ะ
เออ
ราคาสูงช่วงเนี้ยเนาะ
ราคาสูง ผมซื้อไปก็สองร้อย
สองร้อยนี่สูงแล้วใช่ปะ
เอาสูงปกติซื้อแปดสิบเองพวงแบบนี้หมายถึงหมายถึงเทียบกับราคาวันปกตินะเออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ ราคาทั่วๆไปอืมอืม
เออ
<laughs> ไม่เป็นไร เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆ คนไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเนาะ เวลาที่เราจะไปบอกรักคุณแม่
ใช่
ทดแทนบุญคุณคุณแม่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณแม่ก็ได้ เพราะว่าหลายครอบครัวบอกว่าสูญเสียคุณแม่
ครับ
ไม่ได้อยู่กับคุณแม่อยู่ห่างไกลกัน
อืม
ก็จะมีคุณย่าคุณยายคุณป้าคุณน้าคอยดูแลเลี้ยงดูอ่ะ
ก็กราบเท้าท่าน
ใช่
กอดท่านเออโอเคละ
ใช่ค่ะ เนาะ
อืม
ทีนี้ก็มีบรรยากาศเก็บตกวันแม่นิดนึงคุณผู้ชมคะอยากให้ไปดูคลิปนี้
ครับ
คลิปนี้น่ารักมากๆ คือน้องคนนี้ชื่อน้องเฟิร์นนะคะ อยู่บ้านกับคุณป้าและคุณย่า
อืม
ทีนี้คุณย่าดูแลเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆคุณย่าก็เคยบ่นๆว่าเอ๊ะรองเท้าขาดรองเท้าพังอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็มีเงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาท
ครับ อืมอืม เอาโถ
แต่น้องเก็บเงิน
เหรอ
เก็บเงินจนซื้อรองเท้าใหม่ให้คุณย่าได้เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ค่ะ
อืม
ไม่ได้เลิกรู้แค่คนบนพื้นดินทรายไม่ใช่เจ้าชายที่มีเธอได้ทุกสิ่ง
น่ารักมากๆ
เออน่ารักมากแล้วเอาซ่อนด้วยนะ
ใช
ซ่อนไว้แล้วก็เดิน่ไปหา
แล้วน้องบอกว่าคุณย่าดูแลน้องเลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องยังเล็กๆนะคะ
ครับ
แล้วน้องยังไม่เคยซื้ออะไรให้คุณย่าเป็นของขวัญเลย ก็เลยถือโอกาสวันแม่แห่งชาติในปีนี้นะคะ น้องรวบรวมเงินคือเก็บเงินสะสมอุ้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ใช่ก็ได้แค่วันละสี่สิบเองนี่เออ
ใช่ ได้เงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบแบบพี่ก๊อฟ
ครับ
ก็ต้องอ่ะเก็บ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 เพื่อจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้คุณย่านะคะ
อืม
คุณย่าปลื้มใจ น้ำตาคลอไม่คิดว่าหลานจะซื้อรองเท้ามาให้แบบนี้ คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวจะใส่ไปทำบุญด้วยกัน ใส่เสร็จกลับมาบ้านนี่นี่ใส่ไปทำบุญจริงๆเห็นไหมรองเท้าคู่ใหม่
อ๋อนี่ฮะเออ น่ารัก
น่ารักมากค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ บ้านไหนเป็นแบบคุณย่าท่านนี้บ้างคะ
ทำไมอ่ะเก็บใช่ไหม
ใช่ เสียดายรองเท้าใหม่
เออ
มันแพง
เออ
ใส่ไปงานบุญวันเดียว กลับบ้านเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมค่ะ
อืม เอาจริงส่วนใหญ่ผู้หญิงอะเป็นคุณเป็นไหม?
ค่ะ คุณแม่มิ้วเป็นค่ะ <laughs> เสียดาย
เออ แล้วเวลาซื้อของมาอย่างเงี้ยใช้ไหม?
จะจะบ่นว่าแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเก็บ
ใช่ไม่ค่อยอยากได้แต่ไม่ค่อยได้ใช้
แต่อยากได้ ก็เข้าใจ ก็เข้าใจได้
<laughs> หลายบ้านจะเป็นแบบนี้แล้วบางทีเสียดายไง
ครับ อืม
หลานอุตส่าห์ให้ลูกอุตส่าห์ให้เก็บไว้ไม่อยาก
อือ ๆ ๆ ๆ กลัวจะพัง
ไม่อยากให้เก่านะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมิ้วจะต่ออีกเรื่องนึงก็แล้วกันเหมือนที่มิ้วบอกอะค่ะ วันแม่แห่งชาติคือจริงๆแล้วหลายๆโรงเรียนเขาก็งดกิจกรรมที่เชิญคุณแม่ไป
ครับ
แล้วให้ลูกๆกราบ เพราะเขาบอกว่าบางครอบครัวอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อืม เออๆใช่
หรือไม่ได้อยู่กับคุณแม่อยู่ไกลกันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ถึงแม้ไม่มีกิจกรรมที่โรงเรียนแต่เทคโนโลยีบางทีช่วยได้นะ
ใช่ ยังไงอะครับ?
อยู่ไกลกันก็สามารถกราบแม่ในวันแม่แห่งชาติได้นะ เดี๋ยวลองไปดูค่ะ นี่ค่ะ
โถ
คือแม่อยู่เชียงใหม่
ครับ
ลูกสาวอยู่อุทัยธานี นำพวงมาลัยไหว้รูปแม่ผ่านการบันทึกโดยกล้องวงจรปิด
โอ้ครับ
แล้วส่งคลิปให้คุณแม่ดูค่ะ
ครับ
นี่ตัวไกลแต่ใจใกล้กันไม่เป็นไรเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ใช่ๆ
คุณแม่น้ำตาไหลปลื้มใจสุดๆไปเลย
อืม
น้องใบบัวอายุสิบขวบค่ะ น้องใบหยกอายุเจ็ดขวบค่ะ นำพวงมาลัยไหว้คุณแม่นะคะ แต่อย่างที่มิ้วบอกอะค่ะ ไหว้ผ่านรูป แม่อยู่ไกลเนาะ น้องๆอยู่กับคุณยาย นำรูปมาวางไว้หน้ากล้องวงจรปิดค่ะพี่ก๊อฟ
เออ น่ารักอะ
แล้วกราบแม่ แล้วก็ส่งคลิปไปให้แม่ดูทางโทรศัพท์มือถือ
ครับ
แม่เองก็ซาบซึ้งนะคะ คุณยายเองก็ซาบซึ้งและตื้นตันใจกับการกระทำของหลานสาวค่ะ
โอ้น่าเอ็นดู น่าเอ็นดู
น่ารัก
เนาะ ดีลูก ดีแล้ว ๆเออ
ค่ะ
เราต้องกตัญญูเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีมาก ๆ คุณแม่เห็นก็ปลื้มใจ
ก็จริงๆแล้วทุกๆวันก็เป็นวันของคุณแม่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันแม่ก็อาจจะพิเศษหน่อย
อืม
แสดงความรักกับคุณแม่
ใช่ นะครับ อะก็สวัสดีย้อนหลังคุณแม่ทั่วประเทศอีกครั้งแล้วกัน
ค่ะ นะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆ นะครับ
อืม
อ้าว คุณผู้ชมฮะ มาข่าวนี้ดีกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาต้องไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ก็เลยต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์
อืม
ก็ไปอยู่กับแฟนเขา
ค่ะ
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งฮะ เอ่อ แฟนเขาเนี่ยก็เอากล้องเนี่ยฮะขึ้นมาเปิด เพราะว่าจะออกไปธุระ แล้วก็ไม่อยากเปิดไฟ
อืม
กลัวไฟจะแยงตาแฟนเขา ก็เอากล้องเนี่ยฮะส่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จะเดินอ่ะ จะเดินอ่ะ แล้วก็สังเกต เอ้าเฮ้ย ตรงแอร์มันมีน้ำหยด
อืม
ก็เลยเอากล้องส่องไปน้ำหยดตรงไหน ปรากฏว่าคุณผู้ชมน่าตกใจมากฮะ ไปเจอกล้องวงจรปิดซุกอยู่
อ้าว
อยู่ข้างๆกับท่อแอร์เลยฮะน่าตกใจมากๆครับเขาก็บอกเฮ้ยมันมาได้ยังไงแล้วนึกย้อนหลังไปครับเมื่อสิบวันที่แล้วคนที่เฝ้าอพาร์ตเมนต์อยู่ๆก็บุกเข้ามาในห้องโดยที่ไม่แจ้งก่อนนะฮะก็คือบุกรุกมายามวิกาลน่ะนะครับจากนั้นเนี่ยพอเขามาถึงปุ๊บเขาก็ถามเฮ้ยเข้ามาทำไมอ่ะ ไอ้คนเช่าอพาร์ตเมนต์บอกว่าอ๋อพอดีเห็นว่าไฟช็อต ก็เลยเข้ามาดูให้
มันก็แปลก ๆ ตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
อ่าอ่าอ่าไม่มีอะไรหรอกเขาก็ปล่อยผ่านไปฮะจนเนี่ยคุณผู้ชมผ่านมาสิบวันเนี่ยฮะกว่าจะมาเจอ
โอ๊ย
เขาตกใจมากฮะนะฮะทางผู้หญิงเจ้าของห้องฮะก็เลยไปบอกคนที่เฝ้าอพาร์ตเมนต์บอกมาดูให้หน่อยดิมันมาได้ไงอ่ะ ไอ้คนเฝ้าอพาร์ตเมนต์คุณผู้ชมครับมันเข้ามาในห้องเข้ามาเสร็จปุ๊บ ถอดอย่างชำนาญ
อืม
เออรู้เลยต้องถอดตรงไหนอะไรยังไงแล้วมีการพูดด้วยนะเฮ้ยกล้องรุ่นเนี้ยมันมีราคานะราคาค่อนข้างสูงเออคือรู้ไปหมดเลยเขาก็สงสัยเอ๊ะ ทำไมรู้ไปหมดเลยอ่ะ
อื ม
กล้องนี้มันมาได้ยังไงแปลกจังเลยฮะสุดท้ายไปบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
เจ้าของอพาร์ตเมนต์ฮะเรียกคนที่เฝ้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยไปตรวจสอบไปสอบถาม เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยไม่รู้เรื่องเนาะที่สำคัญเนี่ยเนี่ยถ้าหากว่ากลัวว่าภาพจะหลุดออกไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเออไอ้กล้องแบบเนี้ยมันไม่มันไม่มีคลิปหรอกมันเอาไว้ดูสด
อะ
เฮ้ย
แล้วรู้ได้ไง
เฮ้ยแปลกมา
ดูสดก็ ก็น่ากลัวอยู่ดี
ยิ่งพูดยิ่งแปลกมา
ใช่
เฮ้ยอะไรกันนะคุณ เฮ้ยมันมันทำกันขนาดนี้เลยอะฮะ
แล้วเหมือนตั้งใจว่ามุมกล้องอะหันไปทางจุดที่แบบ
ที่นอน
อา ที่นอนและจุดที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนชุด อะไรแบบเนี้ยค่ะ
นี่ฮะเขาก็เลยบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าอ้าวเอายังไงดีเจ้าของบอกอ๋อพอดีไล่ออกไปแล้ว
อืม
ไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเนี่ยเรียกมาถามแล้วตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลยก็เลยไล่ออกเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยจะให้ออกทีหนึ่งแล้ว
อืม
เออตอนนี้มีเหตุการณ์นี้ก็เลยไล่ออกไปเลยเธอก็เลยมาโพสต์บอกเอ้า แล้วจะไปตามตัวไงเนี่ย
ไล่ออกแล้วยังไงต่อ ก็กลัวว่ามันจะบันทึกภาพอะไรเอาไว้แล้วคลิปภาพอะไรไปหลุดในโลกออนไลน์ทำยังไง
ก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะ กลัวฮะกลัวภาพจะหลุดเนี่ยฮะเธอเลยมาโพสต์บอกว่าเอ้าใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยต้องทำไงดีอ่ะเพราะแน่นอนถ้าหากว่าอ้างว่าเอาไว้ดูสดนะบันทึกไม่ได้และไอ้ระหว่างที่มันดูสดอ่ะมันบันทึกต่อไม่ได้เหรอ
อืม
มันบันทึกต่อได้ไงมันอาจจะมีคลิปอะไรไงเพราะว่าอย่างที่มิ้วบอกไปอ่ะไอ้จังหวะที่กล้องมันส่องไปคุณผู้ชมฮะมันเป็นจุดที่ไว้เปลี่ยนเสื้อผ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นจุดที่ตรงกับเตียงของเขา
แล้วแหมคนอยู่ในห้องอะเนาะ ก็ใช้ชีวิตปกติเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก็ถอดเสื้อผ้า อืม
มันห้องส่วนตัวเราอะ
ใช่
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะก็เลยมาโพสต์บอกว่าเนี่ยระวังกันหน่อยนะเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเธอบอก ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นจากคนที่อยู่ที่ตึกแท้ๆนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ได้รับมีการไปแจ้งความไว้นะตำรวจก็
ค่ะ
บันทึกข้อหาไว้เป็นบุกรุกยามวิกาล
ค่ะ
เออ
โอ๊ย น่าเป็นห่วงอะ ภาพเพิบอะไรเนาะ
น่ากลัว
อืม
ดูสิ
หวังว่าจะตามตัวได้
เอ๊ะ แต่ความจริงเวลาเขาสมัครงานกันเขาต้องมีบัตรประชาชนไหมเหรอ
ใช่ น่าจะตามตัวได้ว่าเป็นใครมาจากไหน ที่อยู่อยู่ที่ไหน
ใช่ไหม เออต้องตามตัวมาอย่างเงี้ยมันอย่างน้อยมันต้องคุยก่อนว่าเจตนาคืออะไร
อืม ค่ะ
เออ
ขนาดคนเช่าเขาบอกว่าเขาก็ดูแล้วนะ ก่อนจะเช่าเนอะ ก่อนจะเข้าไปอยู่อ่ะ ก็ดูความเรียบร้อย แต่บางทีไม่คาดคิดไง ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เออ คนก็ถามว่าอ้าวเอ๊ะแล้วไปเห็นได้ยังไงว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ก็คือตอนที่บอกหาแฟนเธออะเอามือถือนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวทานโทษอ่ะเดี๋ยวผม
อืม มีอุปกรณ์ประกอบค่ะ <laughs>
มีมีมีประกอบ นะฮะคุณเข้ามาปุ๊บแหมแล้วแหมเคสก็น่ารักเลย
แล้วด้านหลังอะไร <laughs>
นะฮะคุณเปิดเนี่ยมันจะมีไฟแฟลชใช่ไหมครับเออไฟแฟลชอ่ะพอมันส่องไปที่ไอ้ตรงบริเวณที่มันมีกล้องวงจรปิดอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นไอ้ตัวเลเซอร์มันจะสะท้อนมา
อ่า
เออเขาบอกวิธีง่ายๆก็ทำแบบนี้ก็คือจากนี้ไปเวลาไปไหนอ่ะนี่เลย
ก็ลองดูก็ได้สำรวจเอา อืม ทุกที่
หนึ่งหนึ่งรอบ
ไม่เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรแบบนี้ก็เหมือนกันนะบางทีก็น่ากลัว
อืม ครับ น่ากลัว
อืม
อืมนะฮะ
ค่ะ
อืม
เคสลายอะไรนะคะ อันเนี้ย
แบบ
<laughs> เคสแบลมากเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
ปกติเป็นมาเวลนะ
อะไรคะ
เออพอดีพอดีเป็นขาด
<laughs> อ่ะ
เออเอาระวังกันหน่อยนะฮะเตือนภัยนะครับน่ากลัวจริงเหตุการณ์เนี้ยน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ น่ากลัว ส่วนเรื่องนี้ค่ะ คุณคุณผู้ชมอาจจะเห็นคลิปในโลกออนไลน์ไปแล้วเนอะเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
อยากจะตามความคืบหน้าให้ก็เลยนำมาเล่าเป็นข่าว
อืม
เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุยังไม่ได้ไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายเลย
ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านตัดผมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
คุณพ่อคุณแม่ลูกชายไปที่ร้านตัดผม
อืม
ลูกชายเนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ได้นะคะ เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เลย
ฮะ ฮะฮะ
คือคนตัดอะคือลูก แต่คนบอกช่างว่าจะเอาทรงไหนอะคือแม่
อ่ะแล้วลูกได้เห็นไหมว่าแม่จะให้ตัดทรงนี้
ลูกก็เงียบไม่เถียงแม่นะตอนแรกอะ
อ๋อ อ๋อนั่นน่ะสิ
แล้วระหว่างที่กำลังนั่งตัดผม แม่ยืนกำกับช่างตัดผมตลอด
อืม
ว่าเอาความยาวเท่านี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ลูกก็ไม่ว่าอะไร แต่พอถึงสุดท้ายลูกโมโห
เอ้า
หันไปด่าแม่ ไม่ได้ด่าแม่อย่างเดียว หันไปต่อยช่างตัดผม ช่างตัดผมเป็นผู้หญิงนะคะ
อุ้ยเหรอ
อ่าเดี๋ยวลอง
ต่อยผู้หญิงด้วย
ถูกค่ะ
ต่อว่าคุณแม่ด้วย
ด่าแม่ตัวเองอ่ะพี่ก๊อฟ
เอาแล้วระหว่างนั้นน่ะน้องเอ้ยความรู้สึกช้าจังเลยอ่ะ
โอ้ดูคลิปกันหน่อยดีไหมคะ
ตกหนักตกหนักก็คือรถใหญ่ไปรถใหญ่ไป มาต่อยหนูได้ไงมาทำเรื่องนี้ได้ไง ไม่ได้นะ มันไม่ใช่ความผิดของหนูนะหนูขอโทษ
ออกไปเลย พี่ไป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 
หนูขอโทษพี่พี่เอาไปก่อนเลย
พี่ไป เอาไปไกลๆก่อนพี่
นี่ค่ะ
อุ้ยน่าตกใจมากอ่ะอุ้ยอุ้ย
และนี่คืออุ้ย นี่คือหน้าร้านนี่คือแม่นะพี่ก๊อฟ
โอ้ยเหรอ
แล้วพ่อกำลังห้ามลูกตัวเองอยู่ลูกคือคนตัวใหญ่ๆหน่อยอะ
อุ้ย
แม่ลื่นล้มแล้วแม่ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยแม่ร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
แม่ขอโทษลูกตัวเองด้วย
ฮะ
แม่ขอโทษช่างตัดผมที่โดนลูกชายต่อยหน้าด้วย
ครับ
ฝนคงตกพื้นคงลื่นแม่ตกใจแม่ลื่นล้ม
โอ้โอ้ โอ้
แม่ทั้งเจ็บแม่ทั้งโดนลูกตัวเองด่าแล้วแม่ก็คงจะต้องมาชดใช้ค่าเสียหายพี่ก๊อฟดูแม่สิ
จริงโอ้ยดูดิโอ้ย
ดูสิ
โอ้ยน้องเอ้ยน้อง อือหือน้องน้องมัน
เนี่ยคุณแม่
มันต้องสงบสติอารมณ์หน่อยต้องนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยน้อง
โอ้ยตาย
เออจะโกรธจะอะไรก็เข้าใจนะแต่
โอ้
เนี่ยเอาแค่วินาทีคุณแม่ล้มไปคุณ คุณยังไม่เดินไปหาแม่คุณเลยเหรอน้องเอ้ย
ยังโวยวายต่อด่าต่อพี่ก๊อฟคิดดู
เฮ้ย
แล้วแม่ถึงขั้น
แหมด้วยความเคารพเกินไป
ลงไปนั่งยองๆแล้วร้องไห้ขอโทษขอโทษอย่างเงี้ย
เออ
มันอะไรกันเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุนี้เขามีการไปพูดคุยกับน้องคนนี้ไหม
คือทีเนี้ยค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยตัวช่างที่โดนต่อยหน้าค่ะเขาก็ไปแจ้งความแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์เพราะอยากจะให้ทางคนที่ก่อเหตุมารับผิดชอบเพราะมันมีค่าเสียหายหลายอย่าง
ครับ อืม
ช่างคนนี้นะคะนางฐานิตอายุห้าสิบแปดปีช่างตู่ค่ะ
ครับ
ช่างตู่แกก็จะผมสั้นๆหน่อย ช่างตู่คือโดนไปแล้ว
เออเอาเนี่ยแน่ๆแต่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
นี่นี่นี่ แล้วในร้านอ่ะมีลูกค้าคนอื่นๆและมีเด็กตัวเล็กเห็นไหมคะ
ฮะฮะฮะ
ทุกคนงงหมดเลย
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น และในร้านอ่ะข้าวของเขาเสียหายนะมีปัตเตอร์เลียนพังมีอะไรเสียหายอุ้ยมูลค่าความเสียหายเป็นหมื่น
อ
เสียหายหลายอืย่าง
ม
แล้วตัวช่างเองอ่ะคือเบ้าตาเขียวม่วงเลยนะพี่ก๊อฟ เพราะว่าตัวคนที่ก่อเหตุที่เป็นลูกชายอะค่ะ
เออ
ตัวใหญ่นะ
ครับใช่ใช่
เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะ ช่างตู่โพสต์คลิปนี้แล้วบอกว่าขอความอนุเคราะห์ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเพราะผู้ก่อเหตุยังไม่มารับผิดชอบแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.พระนครศรีอยุธยา เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเจ็ดสิงหาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็จนถึงวันนี้พี่ก๊อฟวันที่เท่าไหร่แล้วว่าสิบสามใช่ไหม
โอ้เกือบอาทิตย์นึงแล้วนะเออ
ยังไม่มารับผิดชอบยังไม่มาค่ะเราก็เลยต้องนำข่าวนี้มานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อผู้ก่อเหตุจะเห็นข่าว
อืม
แล้วก็จะรู้สึกผิดอยากจะไปขอโทษอยากจะไปชดใช้เยียวยาค่าเสียหายไหนจะค่ารักษาพยาบาลของช่างตู่ไหนจะความเสียหายอุปกรณ์การทำผมที่อยู่ในร้านเป็นหมื่น
ใช่ เออ
นะคะแล้วข่าวนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า ทำไมลูกชายทำกับแม่ตัวเองแบบนี้
โอ้โหเนี่ยจังหวะเนี้ย
คือ เราเข้าใจว่า แม่ก็ด้วยความหวังดียืนกำกับช่างตัดผม ให้ตัดทรงนั้นทรงนี้แต่ถ้าลูกชายไม่พอใจก็ควรจะบอกตั้งแต่ตอนนั้น
อืม ใช
แต่ระห่ว่างตัดลูกชายนั่งเงียบนะพี่ก๊อฟ ไม่พูดไม่อะไร ไม่พูดอ่ะ มีแค่จังหวะหนึ่งที่หันไปวากใส่แม่ว่าแม่สั่งอยู่นั่นแหละ อืมพอวากเสร็จฉุนเฉียวฉุนเฉียวถีบโต๊ะถีบเก้าอี้แล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อยช่าง อืม
ไม่ไม่ดีเลยไม่ดีเลยจริงๆน้องน้องน้องต้องทบทวนตัวเองนะพี่จะบอกให้นะด้วยความหวังดีนะจริงๆคือผิดแล้วก็ก็กลับตัวไปขอโทษเขา
จริง ค่ะ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันไม่น่ารักเลยจากภาพที่มันออกมาทั้งหมดคือน้องอารมณ์ฉุนฉุนเฉียวจน
แล้ว
คือมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยอ่ะ
ค่ะ
น้องต้องคุมอารมณ์ได้นะมันมันต้องไม่มาถึงขนาดเนี้ย
อื
โอ้นึกถึงใจพ่อแม่บ้างสิครับ
ม โอ้โฮ เห็นคลิปหน้าร้านตัดผมอะ แล้วเห็นคุณแม่ล้มคุณแม่นั่งกับ้พื้น
โอ
ร้องไห้ขอโทษลูก พ่อพยายามจะห้ามลูก เห็นแล้วเราใจหายเนาะ คุณพ่อคุณแม่แบบ
อืม
อย่างเงี้ย แล้วทำไมลูกไม่ฟังเลยอะยังจะอาละวาดด่าอยู่นั่นแหละ
จริง คือถ้าไม่พอใจที่จะตัดผมตั้งแต่แรกอ่ะก็บอก
อืม
บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเออไม่ตัดยังไงก็ไม่ตัดก็ยืนยันสิครับไม่ใช่ว่าไปจนถึงร้านแล้วแบบไปก่อเหตุแบบนี้มันมันไม่ดีเลย
อืม
นะฮะแล้วเนี่ยความรุนแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้ทุกอย่างมันบานปลาย
ใช่ค่ะ แล้วกลายเป็นคุณแม่ต้องมานั่งร้องไห้ขอโทษทุกคนในร้าน
อืม
ขอโทษช่างตัดผม
อื
ขอโทษลูกตัวเอง
ม
อืม
เอาไปไปขอโทษเขานะฮะไปคุยกับทางร้านว่าจะอะไรยังไงแล้วก็น้องอย่าลืมนะน้องกราบเท้าขอโทษคุณแม่ซะนะกราบเท้าขอโทษคุณพ่อด้วยจริงๆน้องเชื่อพี่พี่พูดด้วยความหวังดีนะฮะอืมเอาไปหนึ่งเรื่องครับมันมีเหตุการณ์นะฮะกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาเขาบอกว่าให้มาณจุดนี้หน่อยเจอวัตถุน่าสงสัย
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
มันค่อนข้างจะแปลก
ค่ะ
กู้ภัยเขาก็เดินทางมาเดินทางมาเสร็จปุ๊บเขาเจอเป็นแบบมันเป็นผ้าขาวๆอะฮะมันห่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็รัดแน่นหนาเลยนะเออมันน่ากลัวเหมือนกันนะ
เหมือนพวกคุณไสยมนต์ดำ อะไรอย่างงี้เปล่า?
ไม่รู้สิแต่แต่ว่ากู้ภัยก็ต้องตรวจใช่ไหม
อืม ใช่ กู้ภัยนี่คือรับศึกหนักหลาย ๆ เรื่องนะ เวลาเอะอะอะไรก็ต้องแจ้งพี่
เอ
ๆกู้ภัยให้มาช่วย
อ นะฮะเขาก็แบบเอ๊ะไอ้พวกของไม่ดีคุณไสยหรือโทษทีวัตถุระเบิดหรือเปล่าวะ
อา ใช่ ๆก็เป็นไปได้
อุ้ยน่ากลัวฮะ น่ากลัวไปถึงปุ๊บเขาก็ค่อยๆบรรจงแกะผ้าไอ้ผ้าที่ห่ออยู่คุณผู้ชมมันเป็นผ้าขาวอะ
อืม
มันเป็นผ้าขาวอะแล้วมันเขลอะไปด้วยดินอะไรเปรอะเต็มไปหมดเลยเขาก็ค่อยๆแกะแกะแกะด้านในน่าตกใจมากฮะ
ค่ะ
เขาเจอเป็นเป็นหม้อครับเป็นหม้อหม้อชาบูอะ
<chuckles> เป็นหม้อ เดี๋ยวพี่ก๊อฟกำลังจะกลัวอยู่แล้วอะ
อ่ะ หม้อ
แล้วพอเป็นหม้อชาบูนี่หิวเลยอะเปลี่ยนอารมณ์เลยอะใช่
เหรอ เปลี่ยนได้เลยเหรอ ผมก็อุตส่าห์บิ้วอะนะ
<chuckles>
เหมือนเป็นหม้อดินคุณผู้ชมมันเป็นหม้อดินอ่ะเอาจริงนะแต่นึกถึงนึกถึงเขาด้วยนะแกะมาเจอหม้อดินไอ้หม้อดินนี้มีเหมือนเป็นเชือกเป็นสายสิญจน์มัดอยู่อีก
ค่ะ อืม
น่ากลัวไหมล่ะนี่เริ่มน่ากลัวแล้วนะ
ค่ะ
เออแล้วเขาทำยังไงลองชมฮะ
ไห้วะ
นั่นแหละเป็นไห้ยังมั้งข้างๆมันเป็นไฟบุกเขา
ช่วยเล่นของวะ
ขวดน้อยจี
เป็นไห้แล้วครับผมว่า
ใช้เล่นของอ่ะ
กันไกลบ่ได้ออกมาเลย
ขังท้องน้ำดีเลย
โอ้ตอนน้ำแห้งไม่เห็นได้ล่ะ
น่าจะโดนแล้วมั้งนะครับ
น้ำแห้ง
เป็นเป็นเขา
ยังไม่เห็นอยู่ เพิ่งไม่เห็นเลย นี่ร้อยน้ำคนร้อยน้ำคนนี้มาเอาพูดเดี๋ยวเขา
บ้านสัตว์ปู
สัตว์ปู
เห็นปะ
โอ้ยมันย่าง หน้ารถ
โอ้ย
โอ้ยดีปะ
อูแมนเลีย มียังน่ะ
อะไรพวกนี้ลูก
ที่ไหนวะ เฮ้ยอย่างนี้ป่ะ
จะว่าอย่างทำไม
ไม่เอาเขาอะ
ปลาดิ โอ้กระดูก
มันเป็นมันเป็น
มันเป็นในหวาย
โอ้ไหว
วายดิ
ไม่พูดเรื่องของวะ
แกวะ
บ่บ่บ่เอาไปก่อน
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับแกะออกมานะครับเจอเป็นหม้อดินเผาที่เขาไว้ทำชาบูจิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็พยายามดูนะพยายามแง้มพยายามส่องดูฮะส่องดูสุดท้ายมองดูข้างในเฮ้ย เหมือนมีหวาย มีหวายอยู่ในนั้น หรือว่า มีคนทำคุณไสย แล้วก็เอาหม้อเนี่ยไปถ่วงน้ำ
เหมือนแบบจับวิญญาณใส่เอาไว้ในหม้อแล้วมัดหม้อให้แน่นแล้วเอาไปถ่วงน้ำใช่ไหม
เออเออเออ เหมือนในหนังเหมือนในละครนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับพี่ๆกู้ภัยก็เลย ปล่อยไว้ตรงนั้นฮะ
ไม่เปิดดูเหรอคะ
คุณเปิดไหมล่ะ
เอ้าเหรอ
คุณจะให้เขาทำยังไงอ่ะ คุณจะให้เขาทำยังไง
พี่กู้ภัยก็ไม่กล้าเปิดนะเอาจริง
เอ้าเกิดเปิดปุ๊บของเข้าตัว อันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นนะถูกไหม
ใช่แล้วแล้วทำยังไงกับหม้อนี้ต่อคะ
อยู่ตรงนั้นครับ
ถามจริง
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าข่าวนี้จบแค่นี้ผมก็คิดต่อว่าเอ้าแล้วจะมีใครไปมือบอลแล้วไปตัดช่องตัดเชือกไปแกะออกไปเนี่ยเปิดฝามาแล้วแบบ ยังไงดีล่ะ
แล้วถ้าพี่ๆกู้ภัยไม่ทำอะไรกับหม้อนี้แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะเขาก็จะต้องยิ่งกลัวนะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนฮะเรียนเชิญครับหมอปลา
เออใช่
แวะไปหน่อยนะ
ค่ะ
เออแต่เขาไม่ได้บอกเลยหมอปลาว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะชี้พิกัดให้นะแวะไปดูซะหน่อยคนแถวนั้นเขาจะได้สบายใจ เออดูสิดูสิ
นี่ไงพี่ๆกู้ภัยวันๆเจอแต่เรื่องแบบแปลกๆ
จริงผมอ่านข่าวที่แรกนะผมก็ลุ้นระทึกมาตลอดเลยจนถึงจบปุ๊บเอ้าปล่อยไว้ตรงนั้น โอ้โห
แต่เป็นใครใครก็กลัวแหละก็เข้าใจได้
ใช่ใช่เข้าใจได้ไปว่าพี่เขาก็ไม่ได้
หรือว่าควรจะต้องเอาหม้อนี้ไปให้ตำรวจที่โรงพัก
แล้วตำรวจจะเปิดออก
<laughs> เผื่อมันมีอะไร ไม่แน่ใจเป็นแบบจุดเกิดเหตุมีอะไรหรือเปล่า
เอาง่ายๆนะ ไปนิมนต์พระมา
เอาไปไว้ที่วัดเหรอ ดีกว่าปะ
ก็ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ แต่ว่านิมนต์ให้ท่านมาเชิญไปหน่อยเผื่อมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อื
ไม่มีก็แล้วไปไง
ม
เออ แต่ก็ดีกว่าเราจะอุ้มไปเอง
แต่เอาไปไว้เอาไปไว้ที่วัดหรือว่านิมนต์พระมาก็ก็ก็เข้าท่าดีนะคะ
นะ ดีกว่า
เออเพื่อความสบายใจ
เออ เพราะงั้นเราจะอุ้มขึ้นรถ
เนาะเนาะ อ๋อไม่กล้าเอาขึ้นรถด้วยซ้ำอ๋อเข้าใจแล้ว
<laughs> ประเด็นเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ถ้าจะอุ้มขึ้นรถแล้วเกิดตามเข้าไปในรถ
อ่าเข้าใจเข้าใจ ก็เลยไม่กล้าขยับเลยไม่กล้าขยับมอง
เออ แล้วเวลาเขามีเคสด่วนอ่ะ ขับขับอยู่อ่ะ
อืม
เอ้า ข้างหลังใครนั่งอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออ ก็ต้องเข้าใจเขานะพี่ เออพี่กู้ภัย
มีหน้าทิ้งไว้ที่เดิม
โอ้โหทิ้งไว้ที่เดิม
ใช่ไหม
เออ
ป่านนี้คงนิมนต์พระไปแล้วละมั้ง
น่าจะแหละ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ฮะฮะฮะ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยเรื่องใกล้ๆตัวนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตไม่น่าเชื่อค่ะมีผู้หญิงคนนึงขี่รถจักรยานยนต์แล้วอยู่ดีๆเหมือนกับว่าข้างทางมีเจ้าหน้าที่เขากำลังตัดหญ้าอยู่
ครับ อือหือ
แล้วก็รู้สึกเอ๊ะเหมือนมีอะไรกระเด็นเข้าตา
อ่า
สุดท้ายมีจริงๆเป็นลวดเศษลวดกระเด็นเข้าตา
วิ วิ เหรอ
อ่ะหนูลองไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ นี่
โอ้ย
โอ้ยเห็นภาพแล้วน่าตกใจ
อันนั้นน่าน่าน่าจะเป็นเลือดที่ไหลใช่ไหมนั่นคือลวดเลยเหรอโอ้ยอันเบลเลอร์เลยอะ
ลวด อุ้ย
โอ้โหสนิมเปล่า
อุ้ยดูดำๆนะ
เออน่ากลัวจังเลยอะ
อุ้ย
โอ้ย
คือ แทบไม่ใช่ลวดแล้วเหมือนตะปูเลยด้วยซ้ำมาความหนาของมันนะเนาะ
จริงๆ จริงๆโอ้น่ากลัว
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสิงหาคมค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายๆของสิบเอ็ดสิงหาคมก็ผ่าตัดนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะคนเจ็บชื่อว่านางสาววิไลลักษณ์อายุสี่สิบห้าปีนะคะ
โอ้ ครับ
คือสิบสิงหาคมเนี่ยช่วงเช้าๆขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานแวะซื้อข้าวที่สี่แยกมิเตอร์คอมตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมีอะไรกระเด็นเข้าตาปวดๆอะค่ะ
อืม
ก็เลยมองไปมองมาแถวนั้นน่ะมีแรงงานชาวเมียนมาได้รับการว่าจ้างจากเทศบาลนครภูเก็ตมาทำความสะอาดท้องถนนและที่สาธารณะเหมือนมาตัดยุ่งตัดหญ้าอยู่หัวมุมถนนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พยายามจะเข้าไปคุยแต่ด้วยความที่เป็นแรงงานชาวเมียนมาก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่าอ่า
คนงานเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีอะไรกระเด็นเข้าตาคุณมันมีที่กั้นอยู่
ที่กั้นอ๋อเขาจะมีผ้ามาขึงเอาไว้อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ แต่ก็ไม่รู้สิอ๋อแต่มันกระเด็นจริงๆอ่ะ
หรือตาข่ายอะไรเงี้ยเนาะ เออ
นี่ไง แล้วก็ด้วยความที่อาจจะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะไม่ได้มีอะไรปิดหน้าอยู่
เนี่ย อันนี้แหละเขาถึงให้ใส่กันไงอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืม สุดท้ายเนี่ยกู้ภัยมาช่วยพาเธอส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเธอก็เลยบอกว่าแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
ครับ อืม
แล้วไม่รู้ว่าดวงตาเธอจะยังไงเพราะ คือด้วยความที่ไอ้ลวดใหญ่ๆอันนั้นนะคุณผู้ชม
ฮะ
มันเกี่ยวหนังตาด้านนอก หมอก็เลยต้องรักษาเปลือกตา ซึ่งเปลือกตาด้านนอกอาจจะเป็นหนองได้
โอ้โฮ
เพราะไอ้ที่มันกระเด็นมาเกี่ยวอ่ะมันดูเป็นสนิมดำๆแปลกๆและต้องนอนโรงพยาบาลอย่างน้อยๆนะคะหนึ่งสัปดาห์
ใช่ๆ โอ้ ค่าใช้จ่ายนะ
ใช่อุ้ยแต่ยังดีไม่เข้าไปในลูกตา
จริง จริง
เกี่ยวเปลือกตา
โอ้โฮ
อุ้ยเกี่ยวเปลือกตาก็น่ากลัวแล้วว่ะ
น่ากลัวมากเลยอะ
ล่าสุดค่ะผู้ว่าจ้างคนงานตัดหญ้าติดต่อมาแล้วก็คือทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครภูเก็ตนั่นแหละมาเจรจาเรื่องของการรับผิดชอบนะคะแต่ด้วยความที่หยุดยาวเนาะเป็นวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็เดี๋ยวเปิดทำการก็จะมาช่วยดูแลเยียวยาเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของค่าเสียหายซึ่งก็วันนี้เปิดทำการเรียบร้อยก็เลยเข้าไปเยี่ยมและ
ครับ ฮะ อืม อ๋อครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมนะคะทีนี้ก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ
เออ เออ ก็คงต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ
อืม ใช่ค่ะค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็ที่เขาหยุดงานอีกเนาะ
ใช่
อืม
ไม่น่าเชื่อเพราะใหญ่อะไอ้นี่ใหญ่มากเลยอะ
อันตราย เนี่ยคุณผู้ชมจริงนะ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ ใส่หมวกกันน็อกเถอะครับ
อืม ใช
อะไรก็เกิดขึ้นได้
่
ดูสิอยู่ๆก็มีอะไรกระเด็นมาโดนหน้า
ใช่แล้วก็ใส่พวกแว่นกันแดดจริงๆสำคัญนะคะเวลาออกไปข้างนอกขี่รถจักรยานยนต์บางทีมันโดนฝุ่นโดนอะไรไม่คาดคิดเข้าตาได้ง่ายๆเลยอะ
อ๋อ โอ้โฮ เปลือกตาด้านล่างใช่ไหมเมื่อกี้
อืม ใช่เกี่ยววุบอย่างเงี้ย น่าจะแบบหลับตาทันบ้างแล้วมันก็เกี่ยวข้างนอก
ปฏิกิริยาของร่างกาย
ใช่ กระพริบตาอัตโนมัติหลบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย เอาไปดูเรื่องราวใจฟูกันบ้างนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณไฟแดงนะฮะรถติดไฟแดงอยู่นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า เอ่อ มีรถกระบะคันหนึ่งครับ เขาเห็นคุณลุงท่านหนึ่ง เข็นวีลแชร์มาแถวนั้น เข็นมาด้านหลังมีกระเป๋า เอ่อ อยู่ด้านหลังด้วยสะพายอยู่ด้วย
อืม
เขาเห็นว่าฝนตก เออ เขาก็เลยลงมาช่วยคุณลุงนะฮะ ภาพนี้น่ารักมากๆ ลองชมครับเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยฮะ ก็คือเห็นว่าฝนตก เพราะฉะนั้นก็บอกลุงว่าลุงมามามา เดี๋ยวไปส่งดีกว่านะครับ เนี่ยฮะ ก็ให้คุณลุงนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะให้ขึ้นข้างหลัง แต่ฝนมันตกหนักขึ้นเรื่อืยๆ
อ ม
ก็เลยบอกคุณลุงว่าไป ไปนั่งในรถ แล้วพี่มอเตอร์ไซค์คันด้านข้างเห็นพอดี ก็เลยเดินมาช่วยด้วยนะฮะ ก็เลยไปเปิดประตูให้นะครับ พี่เขาก็เข็นวีลแชร์ไปให้คุณลุงขึ้นไปในรถ ส่วนไอ้รถวีลแชร์เนี่ยเขาก็เอาขึ้นทางกระบะด้านท้าย รถคันนี้เขาบอกโอ้โห เป็นภาพที่แบบประทับใจจังเลยอ่ะ
อื
เนี่ยแหละมันคือน้ำใจของคนไทยนะฮะ
ม
ถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้ลงไปช่วย
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าการช่วยเหลือมันเพียงพอแล้ว แต่ตัวเขาเองเขาก็มองด้วยความสุข เขาบอกถึงขั้นอะไรรู้ไหม เขาบอกถึงขั้นว่าต่อให้ตรงนั้นน่ะการช่วยเหลือเนี่ยฮะมันยังไม่จบ แล้วมันมีไฟเขียวเกิดขึ้น ต่อให้ผ่านไปกี่ไฟเขียว เขาก็ยินดีที่จะรอ
อืม
สุดยอด
ก็รถคันข้างหลังไม่ได้มีใครบีบแตรไม่ได้อะไรเลยเพราะทุกคนอ้อพร้อมจะช่วย
สุดยอด ไม่มีฮะเพราะทุกคนเห็นแบบเนี้ย ถ้าคุณบีบแตรคุณก็ไม่ปกติแล้วครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
จริงๆนะ ถ้าเห็นภาพนี้คุณบีบนี่คือ
เออ ใจร้ายไปแล้วอะ
เออ นะฮะ เนี่ยฮะ น่ารักมากๆ เป็นเรื่องราวใจฟู
ค่ะ
ที่เรานำเอามาฝากนะครับ เป็นเรื่องราวของคนไทยที่มีน้ำใจให้กันและกัน
อืม
นะครับ อ่ะ พักสักครู่ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาครับ